ครับ สบายดีเด้อพี่น้อง สู่ผู้สู่คน มื้อนี้พ้อกันกับบ่าวแอร์น้อย channel อีกแล้วพี่น้อง มาเบิ่งหลานมื้อนี้ ยินข่าวว่าน้าสาวได้ลูกว่าซั่น มาฮอดมาพ้อของแท้ของดีก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่ง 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 เบิ่งนี่ นี่พี่น้อง
นี่ ในหม้อพี่
ของแท้ หนูนา หนูนา เอ้ย
อุ้ย
โอ้ย ตัวนี้กำลังย่างตัวนี้เนาะ เบิ่งในพี่น้อง หนูคักๆ บ่ได้กินโดนนะ คิดอยากอยู่เด้นี่ ตัวนี้เฮ็ดหยังกินวะ อบบ่
บ่ทันได้เฮ็ดหยัง นี่สิไว้ซื่อๆ เด้นี่
เอาอบกินมื้อแลงไปยังเนาะ
มื้อแลง
พี่น้อง
คั่วมื้อแลง
คั่วพุ่นน่ะ คั่วเรียบร้อย หมักเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้สามตัวเนาะ ตัวนี้
ไปโรงเรียน
นี่ก็สามตัวบ่นี่ โอ้ ใหญ่เติบเนาะ ใหญ่แฮง ใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย จะแซ่บเลย กินยังคักๆ โต้ลมหนาว ป้าโธ่ โอ้ย แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดอันใดบ่ ปิ้งกับตำบักหุ่งได้บ่ กับตำบักหุ่งเนาะ โอ้ย บ่ทันได้เห็นหน้าหลานเลยพี่น้อง เห็นนำหนูนำน้องก่อนเลยนี่ ไปเบิ่งหลานก่อนจักหน่อย
โอ้ เอ้ยน้อย ไปโรงเรียนบ่
ค่ำนี่บ่ไปโรงเรียนค่ำ
โอ้ย
โอ้ย สบายดี สบายดี สบายดีท่านผู้ชมก่อน
สบายดีผู้ชม
เออ คือบ่ไปโรงเรียน
โอ้ โรงเรียนบ่ไปมื้อนี้ ตอนแลงบ่ไป ไปแต่ตอนเช้า โอ้ ได้หลานน้อยแล้วบาดนี้ สบายดี โอ้ อยู่เป็นทีมเลย ใช้หลานน้อยน่ะ
พุ่นน่ะ หลานน้อยอยู่เตียง
โอ้
จับหัวก็ดีเด้อ
ได้หลานน้อยเลยพี่น้อง ผู้ชายบ่ นั่น ได้ผู้ชายแล้ว ได้ผู้ชายแล้ว
พอแล้ว
มื้อเช้านี่บ่ หาก็ได้มื้อเช้านี่บ่
เออ ได้มื้อเช้า
อยู่กำนะพี่น้องเอ้ย มันจะได้เล่นไพ่อีกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้
มาดิ สองขาเสร็จ
มาแล้วเด้อ สาวห้วยขูด สาวห้วยขูด บ่ได้ ออกไปกินหนูก่อนพี่น้องเอ้ย เห็นหนูเลย
ไปใส่
มา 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 ได้ละ
ตัวใหญ่นี่
จะได้สุกอย่างนี้บ่ มา มา พี่น้อง มาเด้อพี่น้องมา แซ่บๆ มึงแน่พี่ คักกระดอ หนู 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 แกงมาตำบักหุ่งกันเลย เหลือเท่านี้นะ ไม่เห็นแล้วคิดอยากได้บัดนี้ บ่ได้กินหนูมาเป็น ไม่ มันเป็น 3-4 ปีแล้วบัดนี้ อยากว่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ แน่ เอาไปฟักเฮ็ดจังได๋วะ ลาบบ่ เนาะ ฟักเฮ็ดก้อย มะกอกมีได้หั่น อยู่เฮือนน่ะ เป็นถุงหมดเลย เอาไปก้อยไปยังมื้อแลงนี่
อยู่นากิน
โอ้ย ฮู้นั่นเอง ออกไปนำไปหาถ่ายคลิปอยู่นาพุ้นแหละ ไปกินก้อยหนูนั่นอยู่นาเด้อพี่น้องเนาะ มา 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 พี่น้องมา ลองเบิ่งนี่
สามสี่โตบ่
ว่า โอ้ย สี่โต โตใหญ่
อยู่ทางไหนบ้านน่ะ
แถวอัน ลงทางอันนี้นะ แถวแขวงจำปาสักนี่นะ
ผู้บ่เจียง
บ่เจียง เมืองบ่เจียง
แม่น
กินหนูบุกอ่ะ กินหนูปะ กินหนูปะ กินปะ
แซ่บๆ เลยพี่น้องเด้อ
อยากได้บ่อยาก
เอาก่อนอะไรนี่
เยอะเลยนะ เขากินเบิดเลยในเฮือนน่ะ เหลือแต่ข่อยผู้เดียวนี่นะ
ยังอ่ะ ยังมะเขืออยู่
เขือ
โตก็บ่ใช่
บ่ได้ บ่ใช่นะ
ก็โตยังอันนั้นอยู่ ยังค่ะเขาอีเมลนั่น
เฮ้ย
โอ้ย มันมีทิฏฐิ ไปแล้วพ่อออย
แล้วยังเหลือลุงนนท์
เป็นหยัง โอ้ เฮ็ดเวียกบ่
เออ ก็ลุงลัง
มาเบิ่งหลานพี่น้องเอ้ย ได้กินหนูพร้อม 4 ปีแล้วบ่ได้กิน มันบ่ถนัดเนาะ
ว่าจะได้
อ้าว ลาไปก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไป นั่งแซ่บ
โอ้ย ทางนี้ก็ได้